สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับผมนะ วันนี้ก็มีสาระดีๆของ เครื่องรายวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนวัดโฆสิตารามนะครับ รุ่นย้อนยุคนะครับผมยอดนิยมนะนี่ครับพี่ๆท่านใดที่มีพระนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมนะครับ แล้วก็กดคำว่าทั้งหมดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะหรือพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับนะ อยากจะติดต่อผมนะ นี่นะดูนะครับ นี่คือหน้าปกของผมนะครับนะ ก็คือหมวกชื่อผมนะธนาคารผมนะพี่ๆท่านใดที่ชอบพระกับผมนะ ผมรับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลนะหรือพี่ๆท่านใดที่อยากจะมาคืนนะครับผมขอหัก 30% นะแล้วก็จะเปลี่ยนองค์ใหม่ไปได้เลยนะครับนะสำหรับราคาที่พระที่ยอดนิยมนะพี่ท่านใดจะทัก Facebook ผมได้นะครับนะนี่คือ Facebook ผมนี่คือ แล้วก็ ID Line ผมก็คือ LONG252749 แล้วก็เบอร์โทรนะครับพี่ท่านใดนะครับ ดูตรงนี้ครับหัวมุมตรงนี้นะหัวมุมตรงนี้ไม่ถึงหน้าจอนะ มีช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับที่ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะ วันนี้ก็จะมีที่บอกไว้ว่าเช่าไว้ 4 องค์นะครับ ที่มาจาก ช่อง YouTube นะครับ ที่เพื่อนส่งมาทางไลน์ผมนะ ผมรับยินดีรับเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะนี่ครับจะมานะครับ วันนี้นะ ก็มาจาก เพื่อนๆที่เพื่อนที่มาจากในช่อง YouTube นะครับ ติดตามผมแล้วก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็แบ่งปันผมนะวันนี้ผมก็ไม่อยากเห็นหน้ากล่องนะครับนี่นะก็จะเป็นหน้ากล่องอย่างนี้นะนี่ครับ อย่างนี้นะอย่างนี้นะนี่นะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ผมจะแกะให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับนั่นเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะแป๊บหนึ่งนะ ผมขอตั้งขาก่อน แล้วผมขอตั้งขาก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับ ผมขอให้พี่เพื่อนดูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยแกะพร้อมกันนะแป๊บนึงครับไปพร้อมกันครับไปพร้อมกันไปพร้อมกัน นะครับพี่พี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับนะเราจะได้ไม่พลาดคลิปนะพี่ท่านใดที่อยากจะได้นะครับวัตถุมงคลของผมนะครับ ยินดีรับปล่อยเช่านะครับ ผมบอกให้เลยยินดีรับปล่อยเช่านะครับสำหรับรูปถ่ายปี 63 ปี 64 นะครับ ผมยินดีนะครับนี่ครับ63 64 ผมมีหมดนะครับ พี่ท่านใดอยากจะสนใจก็ทักไลน์มาหาผมได้นะ ผมยินดีแบ่งให้บูชานะ รับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลเลยนะ ทั้งปี 61 62 หมดแล้วนะผมมีให้หมดเลยนะ ทักไลน์มาหาผมได้นี่คือไลน์ผมนะทักมาได้นะครับนี่คือปี 63 64 นะครับ แล้วก็นี่นะ ผมให้ดูนะ พี่ท่านใดที่มีนะ63 62 61 นะครับ มีหมดนะครับ ผมมีหมดเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไม่อยากให้เห็นหน้ากล่องนะ เพราะว่าหน้ากล่องเนี่ยเป็นของน้องเขานะครับ คือให้ผมมาพอดีแล้วเราไม่อยากเห็นให้เห็นหน้ากล่องนะ ผมขอแกะก่อนนะนี่แกะพร้อมกันเลย แกะพร้อมกันนะครับ นี่นะก็จะเป็นที่อยู่ผมนะนี่ครับนี่ทั้งหมด4องค์นะครับ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับนี่โอเคออกมาเลยออกมาพร้อมกัน นะครับนะที่ท่านใดที่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะจะแบ่งบูชาผมยินดีรับเช่านะครับนะด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิตได้เลยนะครับผมโอนให้ได้หมดเลยนะเดี๋ยวผมขอแก้ก่อนนะว่ามีรายการไหนนะเราดูกันนะพร้อมกันนะ ครับนะนี่ นะครับผมบอกแล้วว่ายินดีรับเช่าทุกราคานะแล้วแต่ว่าพี่จะเปิดมาผมสวนได้ก็สวนกันนะครับเราได้แบ่งบูชากันได้นะครับนะนี่ก็ปิดมาทั้งหมด4อันนะครับนะปิดมา4อันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีมาอีกเรื่อยๆนะครับกำลังมาเรื่อยๆนะครับนะกำลังมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยินดีรับเช่าทุกวัตถุมงคลย้อนยุคทุกรุ่นนะตอนนี้นะผมนะ โอเค เราไปไม่ทันจองเราก็ต้องจองตามเขาครับ <laughs> ธรรมชาติครับธรรมชาติทุกอย่างเราไปไม่ทันจองเราก็ต้องโดนบวกครับนี่ ครับ วิงวังเลยครับผมวิบวับเลย นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะว่าเป็นยังไงบ้างนะเราดูพร้อมกันนะ นี่นะครับนี่นะโอเค4กล่องนะครับวันนี้มาอีก4กล่องนะครับนะ นี่ครับ4กล่องนะครับเดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะนี่นะครับ ขอบตัดโอเค แป๊บนึงนะครับขอดูก่อนนะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ โอเค โอเคก็เป็นบล็อกผดนะครับนี่บล็อกผดนะตรงนี้บล็อกผดนะครับเดี๋ยวเราดูพร้อมกันอีกนะอีก2 สายอีก3องค์คือบล็อกอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับมาดูกัน นะครับนะเรามาดูกันนะครับพี่มีท่านใดสนใจนะครับ inbox มาหาผมได้นะผมยินดีรับเช่านะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับหนึ่งนะครับแป๊บนึงนะเราดูไปพร้อมกันนะครับ นี่บล็อกธรรมดาครับอันนี้บล็อกธรรมดาอันนี้บล็อกธรรมดานะเดี๋ยวองค์อีกองค์หนึ่งนะ อีก2องค์นะครับอีก2องค์เดี๋ยวเราดูกันนะพร้อมกันนะ เป็นกระไหล่ทองนะผมยินดีรับเช่านะ โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็รับเข้ามาเช่าเรื่อยๆครับผมตอนนี้เข้ามากันเรื่อยๆนะครับก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปถึงที่นะผมไม่ได้ไปถึงที่นะก็เลยต้องเช่าด้วยทาง ไปรษณีย์อย่างเดียวนะผมไม่มีให้ส่งทางเคอรี่ไม่ส่งทางอะไรทั้งนั้นนะผมจะให้ส่งทางไปรษณีย์อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคแท้หมดครับผมนะวันนี้นะทั้งหมด4องค์นะนี่ครับนี่4องค์ นะครับนะ4องค์เดี๋ยวผมให้ดูนะ4องค์ทั้งหมด4องค์นะครับวันนี้ก็รับเข้ากระไหล่ทองมา4องค์ที่เราคุยกันไว้ในช่อง YouTube นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะนี่ครับ4องค์นะครับเป็นกระไหล่ทองยอดนิยมนะครับ จำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้ปีนี้ก็อยู่ประมาณที่ 10,000 เหรียญนะโอเคถือว่าเป็นเลขสวยเหมือนกันแล้วก็น่าเก็บนะครับเพราะว่าอนาคตทุกอย่างน่าเก็บนะผมบอกให้เลยว่า หลวงพ่อกวยนะครับดีครับดีนี่ผมบอกให้เลยว่าอนาคตดีครับกล่องแดงนะ ออกจากวัดไม่เท่าไหร่นะครับสตาร์ทกันมา 3,000 4,000 3,000 กว่า 4,000 กว่าบล็อกนิยมเกือบ 4,000 กับ 5,000 นะครับนะตอนนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ร้อนแรงนะครับนะรุ่นรวมใจศิษย์นะครับผมให้ปิดก่อนนะนี่ครับรุ่นรวมใจศิษย์นะครับนี่ครับ รุ่นรวมใจศิษย์นะครับแล้วก็หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะชุตินทโลนะครับนะรุ่นนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกำลังมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆว่าผมมีอะไรบ้างนะที่รับเข้ามานะครับตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเหมือนเดิมนะพี่ๆเพื่อนๆดูผมนะดูนะดูนะก็พี่ๆท่านใดนะครับอยากติดต่อผมนะ อยากติดต่อผมนะครับนี่นะครับดูดีๆนะก็ดูไว้นะครับนี่ครับนี่คือชื่อผมนะครับแล้วก็กสิกรผมแล้วก็ธนาคารผมนะแล้วก็ Facebook ผมชื่อรองบารมีปู่ทิมเลยแล้วก็ ID Line ผมนี่นะครับตามนี้นะ LONG 2507 9นี่เบอร์โทรผมนะโทรติดต่อผมได้นะครับแล้วพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาช่อง YouTube ผมนะที่เข้ามาช่อง YouTube ผมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดนะแล้วก็จะมีกระดิ่งตรงนี้นะกดกระดิ่งเลยนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปผมยินดีรับเช่าพระวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงพ่อกวยทุกรุ่นเลยนะนี่ครับนี่ผมจะมีนะครับที่เข้ามาครับก็หลายๆรูปหลายๆอย่างนะครับพี่ๆท่านใดจะแบ่งบูชาก็เข้ามาได้นะครับนะทักมาได้นะหรือจะแบ่งบูชาจากผมผมก็ยินดีรับ ยินดีให้แบ่งบูชานะผมรูปถ่ายทุกอย่างหรือวัตถุมงคลที่เช่าจากผมนะผมรับประแท้รับประกันตลอดชีพนะหรือมาตรฐานสากลนะครับนะผมบอกให้เลยนะวัตถุมงคลทุกรุ่นของที่เช่าจากผมนะหลวงพ่อกวยนะไม่ว่าผ้าอะไรต่างๆนะที่ออกจากผมนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเราเจอ EP ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับนะไปครับ